Swiss Ener แล้วก็ Dr Frei เนี่ยบนผลิตภัณฑ์วิตามินนะจริง ๆ แล้วมันมีเรื่องราวนะ เรื่องราวเริ่มจาก Dr Frei คือแบรนด์มาจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แรกเริ่มเนี่ยเขาทำเครื่องมือแพทย์มาก่อน แล้วก็ค่อยต่อยอดมาผลิตวิตามิน แล้วก็อาหารเสริม ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ภายใต้มาตรฐานสากลแบบเข้มๆ อย่าง Swissmedic ไอ เอส โอ ไอ เอฟ เอส หรือว่า จี เอ็ม พี เนาะ แล้วเขาก็ต่อยอดผลิตภัณฑ์มาเป็นแบรนด์ Swiss Energy เน้นขายพวกวิตามินเม็ดฟูแล้วก็แคปซูลจนถึงตอนนี้เนี่ยเขาขยายไปถึง แปดสิบ ประเทศทั่วโลกเลย เพราะคนมั่นใจในคุณภาพแล้วก็แบรนด์ความเป็นสวิตเซอร์แลนด์แท้ๆค่ะ และตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยแบรนด์นี้ก็เข้ามาที่ประเทศไทย โดยมีผู้ขับเคลื่อนที่สำคัญคือบริษัทวิตาลิซี่จำกัด ซึ่งเป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยค่ะ ดูแลตั้งแต่ขั้นตอนการนำเข้าตรวจสอบคุณภาพ จนกระจายสินค้าไปทั่วประเทศเลย สินค้าหลักของเรามีทั้งแคปซูลและเม็ดฟูค่ะ เม็ดฟูเนี่ยถือว่าเป็นตัวขายดีเลยนะคะ จนต้องขยายลายการผลิตไปหลาย ๆ โรงงาน แต่ที่สำคัญเนี่ยแคปซูลเรายังผลิตอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ภายใต้มาตรฐานเดียวกันเป๊ะ ๆ เลย และในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ก็มีการเปลี่ยนแปลงแบรนด์และก็โลโก้ เพื่อให้การสื่อสารกับลูกค้าอย่างชัดเจนขึ้น และเป็นไปตามข้อกำหนดของอย.ค่ะ ทางบริษัทวิตาลิซี่ตัวแทนจัดจำหน่ายในประเทศไทย ก็ได้รับอนุญาตจาก Global Swiss Group นะคะ ในการใช้ชื่อ Swiss Ener สำหรับกลุ่มแคปซูลในประเทศไทยค่ะ อยากลองสินค้าที่มีมาตรฐานสวิสค้นหา Swiss Ener และก็ Dr Frei นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัทวิตาลิซี่จำกัด ดูรายละเอียดที่ bio หรือกดสั่งจากช่องนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะ